รู้ก็ดีไม่รู้ก็ได้ ทุกคนเคยเจอประตูแบบนี้กันไหมครับ ผมว่าหลายคนอาจจะรู้แล้วว่าจะเปิดยังไงนะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้ผมจะแนะนำวิธีเปิดให้ เปิดเอาสนุกๆก็พอ ถ้าเราไปกด F ตรงหน้าประตูแล้วมันจะขึ้นให้เราใส่รหัส 3 ตัวใช่ไหมล่ะ แต่ให้ทุกคนลองฟังดีๆ มันจะมีเสียงติ๊ดๆอยู่ จะมีทั้งเสียงสั้นและเสียงยาว เสียงนี้มันคือรหัสมอสครับ รหัสมอสคืออะไร ให้ทุกคนนึกถึงเซฟที่เป็นโน้ตบุ๊กนะมันจะให้เราใส่รหัส 3 ตัวใช่ไหมล่ะ นั่นแหละมันคือรหัสเดียวกัน แต่อันนี้จะมาในรูปแบบของเสียง ให้ทุกคนนึกถึงรหัสโน้ตบุ๊กไว้บนหัวนะครับ แล้วฟังเสียงดีๆ มันจะมีเสียงยาว 3 และเสียงสั้น 2 ให้เรานึกว่าเสียงยาวเป็นขีดนะครับ แล้วเสียงสั้นเป็นจุด มันจะได้เป็นขีดขีดขีดจุดจุดแบบนี้ใช่ไหม มันก็คือเลข 8 ไงทุกคน ส่วนรหัสจะมี 3 ตัว เราแค่นึกภาพในหัวให้ออกทั้งหมดทั้ง 3 ตัวแค่นี้ก็เป็นพอ
เพลงโคตรเดือด
ส่วนเลขถัดไปจะเป็นยาว 4 สั้น 1 ก็คือขีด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 จุด
เพลงโคตรเดือด
ก็คือเลข 9 ส่วนเลขสุดท้ายจะเป็นขีดขีดขีดจุดจุด ก็คือเลข 8 รหัส 3 ตัวก็คือ 898 คือข้างในมันไม่มีอะไรเว้ย แค่ที่รับ quest ส่วน quest ทำแล้วได้อะไรนะเหรอ ดูนี่
โอ้ มีอะไรอยู่ข้างใน
Excellent, operator.
อะไรวะ
You've completed the mission.
กินอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กิน แม่เสียเวลา
อ่ะเปลี่ยนกันดู ไม่มีอะไรเลย
เออ